สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง NONSENSE CHANNEL หรือว่าช่องนี้ไม่มีสาระนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครไม่รู้นะครับ ใครไม่รู้อ่ะคือ ส่งของขวัญมาให้ผมด้วย แล้วพิมพ์มาว่า FC ครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ ส่งกางเกงมาให้นะฮะส่งกางเกงมาให้ด้วยกางเกงสีขาวนะขอบคุณมากเลย <laughs> นึกว่าจะแบบเฮ้ยตกใจอยู่นะโอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดคลังให้ดูนะครับผมว่าของมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ตัวหลัก คนเชิญมาอีกแล้ว อันนี้คือตัวหลักของผมเอง ID รองของผมนะครับ อันนี้นะครับผมก็ ID ของผมและอันนี้ชื่อนะครับผม แล้วก็อยู่ rank Diamond 3นะครับผม ก็ชื่อในเกมชื่อว่า ถ้าพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าไอโกะนะครับผม แต่ถ้าพูดเป็นภาษาจีนมันอ่านว่าไอซือนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้สถิติการเล่น เมื่อวานก็ลบอยู่แต่บวกเยอะอยู่นะ อันนี้การเล่นนะครับผมสถิติการเล่น ก็ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะครับผมรีวิวตัวละครนะครับผม ตัวละครผมใช้หลักๆก็คือสกายเลอร์นะครับผมเพราะผมไม่ค่อยได้เติมอะไรอย่างเงี้ย ผมเติมน้อยมากเลยนะ เอาตรงเติมน้อยมาก จะเติมเฉพาะกล่องของขวัญแบบ 9 บาทอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีตัวละครแค่นี้เองนะครับผม ใช้หลักๆก็คือสกายเลอร์นะครับผม ไม่มีลิงไม่มีโคโลนะครับผม แต่มีอันเนี้ย ตัวใหม่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับผมที่เติมให้ผมด้วยนะครับ 50 เพชรนะครับผมผมก็ได้ตัวนี้มาเลย โอเค ครับผมต่อไปก็เป็น แต่งตัวนี่ของผมมีน้อยมาก จริงๆ นี่นะครับมีแค่นี้จริงๆ เนี่ย ให้ดูเลย ชุดเทพไม่มีเลยนะครับผม นี่หรอ อันนี้ชุดก็แจกนะเนี่ยหรอ ชุดแจกหมดเลยนะครับผม ก็ชุดกากมาก แล้วก็กางเกงนะครับ กางเกงมีแค่นี้แหละ แล้วรองเท้า แล้วก็ชุดก็จะมีชุดไซตามะนะครับผม ชุดเหลืองเลย แล้วก็ชุดไอเนี่ยนักมวยเนี่ยสีแดง แล้วก็ชุดแมคคาเรนที่เขาแจกนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปก็เป็นคู่หูผมใช้ เพนกวินนะครับผม ต่อไปก็เป็นคอลเลกชันนะครับผม ท่าก็มีท่าแค่นี้เองแหละครับผม ไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ มีกระเป๋าก็ส่วนมากก็ใช้กระเป๋าเนี่ยควีนเนี่ย แล้วก็กล่องผ้านะ แล้วก็พวกนี้รูป แล้วก็ตา โอเค ต่อไปเป็นอาวุธนะครับผม อาวุธ ก็จะเป็น M4 นะครับผม <coughs> แฟชั่น อะไรอะ ยูโทเปียเหรอ M4 แฟชั่นยูโทเปียน่าจะ ก็อัตราในการยิง 2 แม่นยำ 1 แล้วก็ความเร็วในการที่ลดลงนะครับ แล้วก็ AK Flame Dragon ที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ถาวรครั้งก่อนที่ผมสุ่มได้นะอันนี้แหละ AK Flame Dragon นะครับผม ส่วนสกาถามว่าทำไมไม่ใช่สกาเมกาโลดอนที่สุ่มได้ อันนี้เป็น ID รองนะครับผม สกาที่เมกาโลดอนสุ่มได้นะครับผมก็คือ ID หลักนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึง แล้วก็ตามนี้เลย ของก็ตามนี้เลย เอาลูกซองที่ผมใช้ประจำเลยก็คือลูกซองชักแม็กไว้นะครับผม หรือว่าลูกซอง M1214 Bio Phase วะ ประมาณชื่อมันน่าจะ Bio Phase นั่นแหละ บวก damage 1นะครับผม ลดระยะ แล้วก็ reload 2ผมชอบที่สุดก็คือ reload 2นะครับผม เพราะว่ามันชักแม็กไวมาก มันเหมาะกับการเล่น 1-4 นะครับผม ลูกซองไฟเหลือ 1 วันเองผมก็สุ่มได้วันนั้นผมตั้งแต่ผมสุ่มได้อะผมไม่เล่นมันเลย ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ แต่มันชักแม็กช้า ต่อไปนะครับผมก็มีแค่นี้แหละนะครับ ต่อไปไปดู ID หลักกัน ไปดู ID หลักกัน นี่ก็คือ ID หลักนะครับผม นี่ ID หลักนะครับผม ID หลักผมเอง ชื่อในเกมนะครับผม ชื่อพิมมี่อะไรเนี่ยแหละ แล้วก็อยู่ rank ก็ธรรมดาธรรมดาเลย ตัว ID หลักผมไม่แทบไม่ได้เล่นละ ตั้งแต่ ID รองครับผม มาดูตัวละครกัน ตัวละครจะใช้เป็นแม่นยำนะครับผม แม่นยำแล้วก็ skill ใช้ก็จะเป็นเลือดเปลี่ยน EP เป็น HP นะครับผม แล้วก็แต่งตัวนะครับ แต่งชุดนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับผม ก็จะมีชุดสีแดงๆนี้ด้วยไอ้ผมเนี่ย แล้วก็มีผีเสื้อ แล้วก็ ต่างๆนานา ประมาณเนี้ยแหละ ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับผม ก็เป็น ID หลักผมครับ ต่อไปก็เป็นแว่นพวกนี้ อันนี้ชุดทหารน้ำแข็งเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมาขายอีกหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่มันมาขายวันนั้นเนี่ยผมไม่เห็นมันมาขายอีกเลยนะครับผม ชุดน้ำแข็งทหารน้ำแข็งเนี่ย นานมากนะครับผม ชุดนี้นานมากทหารน้ำแข็งเนี่ยตั้งแต่ผมอยู่ม.6 ปะ โอเค ก็อันนี้ ID รองนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ ID หลัก แต่ผมไม่เล่นมันละ โอเค ต่อไปนะครับผม เสื้อก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็มีเสื้อ heroic อยู่นะ ก็ขึ้น heroic มาแล้ว โอเคเนาะ แล้วก็ ชุดต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะครับผม ต่อไปกางเกงนะครับผมกางเกงเนี่ยกางเกงน้ำแข็งด้วย ผมชอบใช้อยู่นะเมื่อก่อนนะ แล้วก็กางเกงต่างๆนานา แล้วก็รองเท้าก็มีเท่านี้แหละนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีชุดเมดแล้วก็ชุดช้างนะครับผม โอเค ก็มีชุดแค่นี้แหละ ก็พวกนี้ไป โอเค ต่อไปนะครับผม ก็จะใช้เพนกวินในการเสก ice wall เหมือนกัน เป็นสัตว์อะนะ คอลเลกชันนะครับผม ก็ท่าก็มีเท่านี้แหละ ก็มีพวกเนี้ย ปักธงไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเค กระเป๋านะครับผม ก็อันนี้ ใครมีก็น่าจะรู้เนาะเพราะเป็นซีซั่นเก่ามาก แต่ก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น แล้วก็ชุดกระเป๋านะครับผม ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็กล่องมีลงศพเมื่อก่อนนู่น แล้วก็รถ อันนี้ยานพาหนะ แล้วก็ร่มชูชีพนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปดูอาวุธกันนะครับ อาวุธที่ใช้ส่วนใหญ่เลยก็คือ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือ M4 นะครับผม M4 คล้ายๆ M4 สายฟ้า แต่มันบวก damage 2นะครับผมไม่ค่อยชอบ แล้วก็ AK Flame Dragon เป็นวัน ไม่พูดดีกว่าเนาะ แล้วก็มี M4 นะครับผม Lifety นะครับผม ของบวกสถานะ2นะครับผม ซึ่งมันดีมาก มันยิงเร็วมาก แล้วก็สกาคิวปิดเลิฟไม่ถาวรนะครับผม นี่นะครับก็เมกาโลดอนนะครับผม ผมให้ดูละ นี่ไงครับเมกาโลดอนของแท้นะครับผม ก็เวล1แต่เวล1ไงเพราะผมไม่อยากอัพเลย เพราะว่ามันแพงมาก มันแพงนะครับผม ผมไม่อยากอัพเลย โอเค ต่อไปก็กอซ่า ระยะไกลนะครับผมถาวร แล้วก็ AN94 ถาวรนะครับผมบวกแม่นยำนะครับผม แล้วก็จะเป็น SKS ถาวรนะครับผมบวก damage 2นะครับผม M60 ไม่มี stat แล้วก็ P90 ถาวรนะครับผมบวก damage 2ความเร็ว reload 1นะครับผม แล้วก็ shotgun นะครับ shotgun ที่ใช้ประจำเมื่อก่อนเลยก็คือลูกซองเขียวนะครับผมที่ผมใช้เมื่อก่อนลูกซองเขียวผมสุ่มได้เมื่อก่อนนู่นเลยนะครับผมไม่ใช่อีเวนท์ที่แล้วนะเมื่อก่อนเลยอะ ปีที่แล้วมั้ง โอเคนะครับเพราะลูกซองนี่ก็ไม่ท่าถาวรนะครับผมแล้วก็ snipe นะครับผม snipe เนี่ย ของ Butterfly นะครับผมผีเสื้อถาวรนะครับผมอัตราในการยิง2แม็กบวก magazine 1นะครับผมถาวร โอเคปืนสั้นก็ที่เขาแจกกัน อันนี้ก็เป็นกระทะ หมัดระเบิด มีเท่านี้แหละนะครับ อันนี้คือ ID หลักของผมนะครับผม ก็ขึ้น Heroic ไปแล้ว2ตา ICVC นะ ก็ มีเท่านี้แหละนะครับผม การรีวิว ID ของผมก็ แค่นี้แหละครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับผมก็ ตอบมาได้เลยนะครับผม แค่นี้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย